มือถือสากปากถือศีล เฒ่าหัวงู กะหรี่ได้น้ำ อิสระ หนีเสือปะจระเข้ เขียนเสือให้วัวกลัว แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เสือร้องไห้ ปากไม่มีหูรูด เสือผู้หญิง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ไม่มียางอาย สัปปารด ตับวาย อกหัก ตาดี แกงกะหรี่ ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย ทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ฟันธง ขี่ช้างจับตั๊กแตน งมเข็มในมหาสมุทร ซ่อนลาบ หมาหยอกไก่ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หน้าไหว้หลังหลอก นอนกลางดินกินกลางทราย ลูกไม้ตื้นๆ น้ำพริกลงเรือ กินน้ำใต้ศอก น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก้าวร้าว น้ำขึ้นให้รีบตัก รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี จับเสือมือเปล่า ได้หน้าลืมหลัง คบคนให้ดูหน้าขายผ้าให้ดูเนื้อ วัวหายให้ล้อมคอก